สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาลูกชายออกมาเล่นเนาะ ข้างๆ โค้งนี่ วันนี้มากับลูกชายสองคน หลังจากเฮาบ่ได้มาเล่นเนาะ หลายมื้อหลายวันหลายเดือนอีกนะ มื้อนี้ก็เลยพาลูกชายมาเล่นเนาะ ไปบัด เดี๋ยวสิพามันไปเล่นต่อ
บ่มี บ่เอามื้อนี้
บ่ นี่มื้อนี้ ไป เดี๋ยวเรากลับไปเล่นจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาลูกชายกลับเนาะ หลังจากบ่ได้พาเพิ่นมาเล่นตามสะพานนี่ดนแล้วนะ กระแจอยู่นำข่อย เอ้า เกือบแล้วเนาะ เกือบลืมกุญแจนะพ่อแม่พี่น้อง กุญแจเข้าห้องเนาะนี่ พอดีว่าเอามานำ เอาไป เออ เดี๋ยวก็ไปกับลูก ไปละไป ชื่อ ไม่ต้องไปหรอก ไป เราไปเล่นแต่เราไป เดี๋ยวป๋าก็พากลับแล้ว ไป ไปเที่ยวเล่น อากาศยามแลงๆ หลังฝนบ่ได้ตกมาเนาะ ชิว มานั่งดีๆ นั่งดีๆ ล่ะ นั่งดีๆ นะ นั่งดีๆ นะ นั่งดีๆ นะ รถเยอะนะนี่ รถหลายแฮงเนาะ อ๋อ อากาศยามแลงๆ หลังฝนบ่ได้ตกมาประมาณ 2 มื้อแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ฝนหยุดมาเนาะ มื้อวานนี้แล้วก็มื้อนี้เนาะ ฝนหยุดแล้วก็มื้อนี้เฮาก็บ่ค่อยมีเวลา บ่ค่อยมีงานจ็อบแน่ ก็เลยว่าได้พาลูกชายมาเล่นแล้วก็มาเว็น มาแต่มาไวแน่นะ ยามแลงๆ ฝนนี่อาจสิหมดแล้วเนาะ เบิ่ง ตามเบิ่งนี่อาจสิหมดแล้ว คือสิบ่ค่อยมีดอก คือสิเบิดเท่านี้แหล้วเนาะ เพราะว่าตกหว่างแล้วนี่หลายมื้อหลายวันแฮงอีหลีเนาะ เลียนติดๆ เลย เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งเนาะ จุดที่พี่คนที่อยู่ริมคลองนี่แหละ วันนั้นพี่เขาเกิดเหตุได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพ่อแม่พี่น้อง พอดีว่าวันนั้นน่ะที่พี่เขาเกิดเหตุเนื่องจากว่าลูกบ่สบาย แล้วก็พี่เขาแบบ คำว่าลูกอะนะพ่อแม่พี่น้อง คำว่าลูกเนาะ ลูกบ่สบาย พี่เขาก็แบบรีบฮ้อน คันว่าโทรเอากู้ภัยก็แบบว่ากู้ภัยมาช้า พี่เขาก็เลยว่าต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ เพราะว่าไปโรงพยาบาลนี่ก็เป็นโรงพยาบาลอันสิรินธร มันก็สิไกลอะนะ เขาก็เลยว่าขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> นี่ก็อื้อๆ อื้อๆ ก็เลยว่าพาลูกขับมอเตอร์ไซค์ไปทางลัดมันไกลกว่า นี่เนาะจุดที่พี่เขาเกิดเหตุ แต่ตอนนี้กกกระทันหรือว่าต้นพุทราเนาะ เขาตัดถิ่มไปแล้ว ตั้งแต่พี่เขาเกิดเหตุได้อยู่ประมาณ 2-3 มื้อเนาะ พี่เขาก็ได้แจ้งทางเขต เขตก็เลยมาตัดให้ รถมา รถมา หลบรถก่อนละ รถมา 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 นี่เนาะพ่อแม่น้อง ที่เป็นต้นกระทันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระทัน นี่แหละที่พี่เพิ่นตัดมาหมดแล้วเนาะ ไปบัดนี้เนาะ จุดที่พี่เขาเกิดเหตุก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ พี่เขาเบรกมาเนาะ เบรกมา หลังจากพี่เขาชนต้นกระทันแล้วเนาะ พี่เขาก็เบรกมา นี่ ฮอย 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 นี่พี่เขาก็จะลงนี่เลย นี่จุดที่พี่เขาตก ไป อยู่ลูกชายกันเนาะ นี่จุดที่พี่เขาตก พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ฮอยเนาะ ฮอยมอเตอร์ไซค์ อันนี้ลงกับมอเตอร์ไซค์เลยนะ เจ็บ ลูกชายหั่น ทั้งๆ ที่แบบ ตอนแรกอะก็ช็อกอยู่แล้วเนาะ ช็อกตรงที่ว่าเป็นไข้แฮง พ่อก็สิพาไปโรงพยาบาล ด้วยความแบบว่า พี่ๆ เพิ่นอยู่ก็สิใกล้ๆ กันกับห้องที่เฮาเช่าเนาะ ก็บ่ได้ไกล ฟ้าวแน่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เบิ่งว่าจุดนี้มันมีต้นไม้นะ พี่เขาก็เลยว่าได้มาชนต้นไม้ ก็เลยเฮ็ดให้แบบเสียศูนย์บ่ หรือว่าแบบตกใจไปกว่าเก่าเนาะ ก็เลยว่าซัดลงคลองไปเลยเนาะ เจ็บ เจ็บหนักเลยเนาะ คนหนึ่งตามที่เขาบอกมาว่าไหปลาร้าหัก และอีกคนหนึ่งหัวแตก และลูกหั้นยังบ่ฮู้เลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ มีแต่เขาบอกว่าลูกชายอยู่ห้อง ICU ในคลองนี่ก็ถ้าบ่ชินทางนี่ก็ลำบากเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนลูกเจ็บลูกไข้ ทางที่ดีหั้นก็คือว่าเนาะ อาจสิเป็นเคราะห์ของพี่เขาเนาะ ปกติหั้นก็บ่มีไผค่อยชนดอกเนาะ บ่มีไผ ไผก็สิหลบเอาหลบเอาหั้นนะ แต่มารอบนี้พี่เขาชนแบบ โอ้ สงสาร สงสารแฮงเนาะ บ่คิดว่าสิมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้มาก่อน ต้นกระทันนี่ก็เกิดตั้งแต่ปีใดปีใดแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็สิมีคนตัด เมื่อก่อนก็จะมีคนมาตัดอยู่ เห็นอยู่ครั้งหนึ่งเขามาตัด แต่พอหลังๆ มาก็บ่ค่อยเห็นเนาะ หลังจากพี่เขาเกิดเหตุ พี่เขาก็ได้แจ้งอันทางเขตไปเนาะ เขตเขาก็เลยมาตัดให้เบิดนี่ ข้างนี้เขตเขาก็ตัดให้ จุดนี้เขตเขาก็ตัดให้ เขตเขาก็เคลียร์ให้เรียบร้อยเนาะ นายว่าสิมาถ่ายตั้งแต่ 4-5 วันก่อนแล้วเนาะ แต่บ่มีเวลามาเลย เนื่องจากช่วงนั้นฝนตก ก็เลยว่าบ่ค่อยมีเวลา มื้อนี้ก็เลยว่ามีเวลามาทำงาน ออกมาจากทำงานกะไวแน่นะ งานจ็อบก็บ่มี ก็เลยว่าได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง วันนี้ก็จะมากับลูกชาย ลูกชายสุดหล่อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ